ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพระองค์นั้น ขอ ความสุขความเจริญ ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จงมีแด่ท่าน สาธุชนคนดีทุกท่าน ในนามของพระวิปัสสนาจารย์ ก็ขออนุโมทนา ขอถือโอกาสนี้ ได้ กล่าวเปิด การ การประชุมเพื่อการปฏิบัติธรรม ของท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะได้กล่าวธรรมีกถาต่อไป ก็ขอเชิญชวน โยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรม พร้อมทั้ง คณะผู้ประสานงาน ได้ ตั้งมุทิตาจิต แผ่กุศล ให้แก่คุณโยมผู้ที่เป็นประธาน ในโครงการการปฏิบัติธรรม เนื่องจากท่านได้รับ พระกรุณาโปรดเกล้า ให้ ดำรงตำแหน่ง เป็นท่านนายพล ขอท่านทั้งหลายได้ ตั้งกัลยาณจิต ให้ท่านประธานโครงการ ได้มีความสุขความเจริญ ทางทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเร็วพลัน ขอทุกท่านได้ ตั้งจิตอันเป็นมหากุศล และพร้อมกันนั้น ก็ขอทุกท่านได้โปรด ตั้งจิตอันเป็นมหากุศล แผ่บุญกุศล ของเราท่านทั้งหลายที่ เป็นสัมมาทิฏฐิ ให้แก่คณะ เจ้าภาพทุกๆคณะ ให้มีแต่ความ เจริญรุ่งเรือง ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้มีโอกาสบำเพ็ญบารมียิ่งขึ้นไป พร้อมกันนั้นก็ให้ได้มีโอกาส ปฏิบัติธรรมเจริญกรรมฐาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่าน ก็ขออนุโมทนา โยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ในนามของพระวิปัสสนาจารย์ ก็ขออนุโมทนา ในกิจอันเป็นมหากุศล ของ ยุวพุทธิกสมาคม ของ คณะผู้ประสานงาน ที่จะได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ให้แก่ผู้ปฏิบัติธรรม ในโครงการนี้ อันการปฏิบัติธรรมนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าธรรมจารีสุขขังเสติ ซึ่งแปลว่าผู้มีปกติประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขดังนี้ ท่านทั้งหลาย ที่ได้ เสียสละ เคหสถานบ้านเรือนของตนเอง เสียสละ หน้าที่การงานของตนเอง ได้มาทำงานในทางธรรม ในคราวครั้งนี้ ก็เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีอาหาร ครบถ้วนทุกอย่าง ทางอาหารกาย และก็อาหารใจ เฉพาะอาหารใจนี้ก็เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนี้ ก็คือการที่เรา ได้ ทำให้จิตใจของตน ได้ถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป เราท่านทั้งหลายก็ จะได้ กำหนดรู้เจริญสติ ในทุกอิริยาบถ การที่เราปฏิบัติเช่นนี้ ก็ถือได้ว่า เป็นปฏิปฏิบูชา บูชาพุทธเจ้าโดยการปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์ โดยปกติคนเรานั้นก็ จะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนและของหอม ที่เรียกว่าอามิสบูชา เราท่านทั้งหลายได้ มาบูชา ชนิดที่เรียกว่าปฏิปฏิบูชา พุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ว่าเป็นการบูชา ชั้นสูงสุด เพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า จะอยู่คู่กับโลกต่อไปได้อีกยาวนาน ก็ด้วยการที่พุทธบริษัททั้งหลาย ได้นำธรรมะของพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติ เพียงแต่การบูชาด้วยอามิสนั้น ก็ไม่สามารถที่จะทำรงรักษา คำสอนหรือว่าพระพุทธศาสนา ไว้ได้ยาวนาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จึงชื่อว่า ได้ ปฏิบัติถูกต้อง ตามหลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ และการ ปฏิบัตินี้ ท่านทั้งหลายก็มีทั้งที่เคยปฏิบัติแล้ว แล้วก็น้อยที่อาจจะยังไม่เคยปฏิบัติเลย เราก็จะได้ปฏิบัติต่อไป เป็นการ เพิ่มบุญกุศลให้แก่ชีวิตของเรา ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจจะ ไม่ได้กำหนด เจริญสติ ติดต่อกัน อันเนื่องด้วยหน้าที่การงาน บางท่านก็ แม้จะมีงาน ก็พยายามกำหนดตลอดเท่าที่กำหนดได้ แต่ว่าการมาปฏิบัติในคราวครั้งนี้ ก็เป็นโอกาสดี ที่เราจะได้เพิ่มพูน การปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้มีจิตใจ อันเปี่ยมไปด้วยบุญกุศล ได้นึกว่า เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มาดีแล้ว แล้วก็ มีความสุขกับการที่ เราได้มาปฏิบัติธรรม นะ คำว่ามีความสุขในที่นี้ก็หมายความว่า ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้ มีความรู้สึกว่า เรามาสร้างบุญ อันยิ่งใหญ่ให้แก่ชีวิตของเรา บุญชนิดนี้เรียกว่าเป็นบุญที่เกิดจาก การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญชั้นสูงสุด ในทางพระพุทธศาสนา บุญชนิดนี้ทำให้ ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เป็นคนที่มีสติ สัมปชัญญะ เจริญกรรมฐาน เต็มกำลังความสามารถของตนของตน และการปฏิบัติธรรม ย่อมจะทำให้เรานั้น ได้มีความรู้มีความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป และการปฏิบัติธรรม ต่อไปนี้ เราก็ จะ เป็นการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน หรือว่า เป็นการเจริญสติปัฏฐานเป็นหลัก ซึ่งเป็นการปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎกทุกประการ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ มีความมั่นใจ แล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติ เต็มกำลังความสามารถของตนของตน และการปฏิบัตินี้ ก็เป็นธรรมดา บางทีเราก็อาจจะ ลืมกำหนดบ้าง ก็ขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้พยายามตัดปริโภทกังวล ที่มีอยู่นั้นให้ค่อยๆ หมดไปหมดไป แล้วก็ ทำความเพียร ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ คือหมายความว่า ก็เริ่มปฏิบัติ ตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมา จนกระทั่งว่า เรานั้นหลับไป จะปฏิบัติอย่างนี้อยู่ตลอด จนกว่าว่าโครงการนี้จะยุติลง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย โยคีญาติโยมผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน เราท่านทั้งหลาย ก็ขอให้ภาคภูมิใจว่าเรามาดีแล้ว แล้วก็ เพิ่มบุญกุศลให้แก่ชีวิตของตน อย่าพยายาม ให้กรรมฐานขาด ให้กำหนดตลอด แล้วก็ แม้จะมี อุปสรรคข้อขัดข้อง ก็อย่าได้กังวลใจ เพราะว่ามีพระวิปัสสนาจารย์ ที่จะคอยเป็นกัลยาณมิตร แนะนำท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติอยู่ เพียงแต่ว่าขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกำหนด เจริญกรรมฐานเต็มกำลัง ความสามารถของตนของตนนะ ถ้าเรา ได้เข้าใจอย่างนี้ เราก็จะ ไม่มีข้อวิตกกังวลใดๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม และการปฏิบัติธรรมนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ เข้าใจว่าเป็นการยกจิตของเรา ให้สูงขึ้นไปอีก โดยธรรมดาจิตของปุถุชนนี้ บางทีก็ ตกอยู่ในอำนาจของ ความโลภความโกรธและความหลงได้ง่าย แต่การที่จะยกจิตของเรา ให้ห่างไกลจาก อำนาจของกิเลส ความเศร้าหมองทั้งหลายได้นั้น ก็โดยการที่เราได้ มาเจริญกรรมฐาน ซึ่งเราก็จะเจริญ ต่อไป นะ ทุกๆวันตั้งแต่วันนี้ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ เป็นการกล่าวเปิด การปฏิบัติธรรม พร้อมกันนั้นก็ เป็นการ กล่าวอนุโมทนาสาธุการ ทุกๆฝ่าย ที่ได้มี จิตใจเป็นมหากุศลได้ส่งเสริม การปฏิบัติธรรม แล้วก็ จะทำให้การปฏิบัติธรรมนี้ดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะว่าทุกอย่างก็ พร้อม นะ ก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ มีจิตใจเป็นมหากุศลแล้วก็ มีความมั่นใจ ในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ใน ท้ายที่สุดนี้ก็ ขออนุโมทนา คุณโยมที่เป็นประธานในโครงการ ขออนุโมทนา คณะผู้ประสานงานทุกท่าน และขออนุโมทนา คณะเจ้าภาพทุกๆท่าน ที่ท่านได้เสียสละ กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา เพื่อเป็นการ ส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ทำให้คนทั้งหลายเป็นคน ดีมีศีลธรรม ถือว่าเป็นการ ทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ก็ขอให้ทุกท่าน ทั้งหลายรวมทั้งโยคีผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้ สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ในระหว่างการ ปฏิบัติธรรมในคราวครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านได้มีความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ขอให้ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรม ได้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมะของพระพุทธเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเร็วพลันด้วยกันทุกท่านเทอญ